ขออนุโมทนาสาธุการ กับท่านทั้งหลายที่รับชมรับฟัง รายการเดินธุดงค์ หรือจะเรียกอีกคำหนึ่งว่า บันทึกการเดินทางธุดงค์ ของธรรมจาริกเจ้าหัวป่ายาคูดง อย่างนี้ก็ได้ ครั้งนี้ก็ขึ้นสู่อีกภูเขาลูกหนึ่ง มีชื่อว่าภูเขาจำนาม หรือภูเขานะโม อย่างนี้ก็เรียกได้ มันมีสองชื่อ ภูเขานะโม อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี กำลังจะเดินขึ้นเขารูปเดียว ขอให้ท่านผู้รับชมรับฟังโปรด ใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณ หาเหตุผล อันถูกต้องดีงาม การมาอย่างเช่นนี้ การกระทำอย่างเช่นนี้ ไม่ใช่เป็นการอยากเด่นอยากดัง แต่หากว่าเราขอบันทึก การเดินทางธรรมจาริกธุดงค์องค์เดียว แบบไม่ใส่รองเท้า บิณฑบาตตามมีตามเกิดตามได้ตามเป็น ขบฉันตามอิริยาบถ ก็ขอให้พิจารณาเห็นอย่างเช่นนี้ ก็คิดว่าน่าจะถูกต้องดีงาม เพราะประเพณีนี้เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้า ท่านทำมาอยู่แล้ว แต่ว่ามันแตกต่างกันที่ว่า พระพุทธเจ้านั้นไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์ก ไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีโซเชียลเวิร์กฟอยอะไรก็แล้วแต่ พูดง่ายๆคือไม่มีทางด้านวัตถุมารบกวนจิตใจ ก็เลยไม่มีการบันทึกอย่างเช่นนี้ มีแต่ปากต่อปาก เรียกว่าพระสูตร พระวินัยอะไรก็แล้วแต่ ล้วนมาจากพระสูตรทั้งนั้น ก็คงจะเหนื่อยนิดหน่อย นู่นยังอีกสูง ขึ้นไปเรื่อยๆ การมาอย่างนี้มันเป็นธรรมะชนิดหนึ่งที่สอนตัวเองว่า ให้เลิกจากความกลัว คนเราส่วนมากจะมีแต่ความกลัว จะทำอะไรก็มีแต่ความกลัว มาอย่างนี้ก็ไม่กล้า ไม่ใช่ดูถูกกัน ไม่ใช่ยกยอปอปั้นว่าตัวเองดีตัวเองเด่น เกินใครหรอก แต่มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ คำว่าเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ว่าเราดีเกินคนอื่นจริงๆนะ หมายถึงว่า เป็นการฝึกหัด ขัดเกลาเผาลนกิเลสตัณหา ความกลัว จริงๆ เรื่องนี้มาเพื่อให้หายความกลัวจริงๆ คนเรานี่มันกลัวมาก ถ้ามาอย่างนี้กลัวบิณฑบาตไม่ได้ขบได้ฉันบ้าง นี่ก็เป็นกลัวชนิดหนึ่ง ถ้ามาอย่างนี้ กลัว ขาดลาภสักการะ ที่นั่ง อยู่ในกุฏิวิหารศาลาหลังใหญ่หลังโต มีญาติโยม ถวาย ลาภสักการะทุกเช้า ทุกเพล ทุกวัน ก็กลัวไม่ได้อย่างนั้นก็มาไม่ได้ กลัวมากกว่านั้น กลัว ชาวบ้านตำหนิติเตียนว่าเป็นพระเล่ร่อน พเนจร ไม่มีที่อยู่อู่นอน ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ แล้วกลัวไปกว่านั้น กลัว ภูตผีปีศาจพิฆาตวิญญาณในภูผาป่าดง ดอนไม้ กลัวไปกว่านั้นอีก ก็กลัว ไม่มีเงินไม่มีทอง ใช้ ก็คือลาภสักการะที่กล่าวมาแล้ว แต่มันละเอียดขึ้นไปกว่าเดิมหน่อย นี่การกลัวของมนุษย์ กลัวไม่มีอย่างเช่นนี้ กลัวไม่ได้อย่างเช่นนี้ เมื่อกลัวอย่างเช่นนี้ แน่นอนมาไม่ได้ โอ้นี่เป็นหินลาด อันนี้หน้าผา ให้ดูธรรมชาติหน้าผา เป็นเหวเป็นหน้าผา เหว คำว่าเหวเนี่ย ก็คือหน้าผา ไปตรงกับภาษา ฝรั่งอังกฤษว่า hell hell one to hell back one to hell ยุ่นจะลงนรกเหวแห่งนรก hell ตรงกันเลยคำนี้ แต่ไม่ใช่ตรงหมด แต่เหมือนกับจะตรงกัน ก็เหนื่อยนิดหน่อย ต้องขออภัย เดินดุ่มดุ่มดอนดอน สำรวจ กล้วยไม้เครือไม้อะไร ก็ไม่รู้ใหญ่ถึงขนาดนี้ อ้าวเราพูดถึงธรรมะไปถึงไหนล่ะ เราพูดธรรมะมาถึง ตรงที่ว่า ความกลัว ทำให้คนไม่กล้าหาญ ความกลัวทำให้คนเป็นขี้ขลาด ความกลัว ทำให้คนเป็นคนเขลา ความกลัว ทำให้คนอยู่ไม่เป็นสุข นั่นโทษของมัน ความกลัว ทำให้คนลังเล อยู่ตลอดทุกรายการ แล้วก็ความกลัว ทำให้คนเศร้าหมองยิ่งกว่ากิเลส ตั้งหลายเท่า ไอ้การอยากได้ แต่มันไม่กลัวก็มีนะ อยากได้นะเราว่ากิเลสว่ามันโหดร้ายนะมันยังไม่โหดร้ายเท่ากับความกลัวหรอก เพราะความกลัวนี่โหดร้ายมาก แต่เรามอง ความกลัวแบบว่าไม่โหดร้าย กลัวสัตว์ป่ากลัว งูเงี้ยวเกี่ยวขอ อะไรก็ยังไม่เท่ากับกลัวไม่มีลาภสักการะ กลัวไม่มีลาภสักการะนี่ มันไปที่ไหนไม่ได้ มันโง่ พูดอย่างนี้เหมือนกับ ชวนทะเลาะอีกแล้ว พระอาจารย์ธรรมจาริกเจ้าหัวป่ายาคูดง พูดธรรมะแต่ละทีแต่ละครั้ง ไม่เป็น ที่ถูกใจของคนเลย อย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ความคิดของคนไม่เหมือนกัน อาจารย์ธรรมจาริกพูดแต่ละครั้ง ชวนทะเลาะ ไม่เป็นมงคล เขาอาจจะคิดอย่างนี้ เพราะ คนคิดนั้นคิดไม่เป็นมงคลเอง แต่ถ้าคิดเป็นมงคล มันก็เป็นมงคลอยู่ดีๆนั่นแหละ ทำไมมันจะไม่เป็นมงคล เอาละพูดอย่างนี้ ก็มีแต่ คำทะเลาะกันไปใหญ่โดยที่ไม่รู้จักจบ เราขึ้นมาสู่ถ้ำ แล้วนะ ถ้ำตรงนี้คิดว่า จะมาอยู่ ถ้ำตรงนี้จะมาอยู่ ไม่ต้องสร้างอะไรละ มันสวยงามแล้ว มันธรรมชาติถ้าไปสร้างมันก็เสียธรรมชาติ แต่มัน สำคัญว่า เราน่าจะมีแอ่งน้ำเพราะขาดไม่ได้จริงๆน้ำนั่นเป็นเครื่องอาศัย น้ำเป็นเครื่องอาศัยจริงๆที่บอกว่าปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ มันมีเป็นปัจจัยที่สองคือก้อนข้าวปิณฑปะโตปิณฑปะตัง มันก็บวกไปด้วยน้ำอยู่แล้ว นี่ถ้ำที่จะมาอยู่ดูสิกว้างไหมนี่เพดานมัน นู่นเพดานนี่ถ้ำเป็นเทิบเฉยๆหรอก อันนี้ป่า หนาเลย แต่ถ้าเราทำดีๆเนี่ย มันสวยงามนะมันเป็นศาลาได้นี่จากตีนที่ เราอยู่นี่ จากที่นี่ ไปนี่ ดูสินี่ จากที่ นี่รู้สึกว่าก้าวเท้าเนี่ย จากที่นี่ไป นี่ ก้าวเข้าไปเลย ก้าวเข้าเลยก้าวแรกครั้งแรกก้าวครั้งแรกเลย ก้าวครั้งแรก แล้วก็นี่ถ้าเราก้าวครั้งแรกนะ ยังไม่เห็นก้าวเลยนี่ถ้าเราก้าวครั้งแรก ก้าวจากพระตีนครั้งแรกเนี่ย ก็น่าจะประมาณ หลายก้าว เป็นทางเดินจงกรมหนึ่งนั่นแหละไปสุดหน้าถ้ำนู่น โอ้ยกกล้องไวเกินไป ไม่ใช่มือกล้องอาชีพ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ นี่ กว่าจะมาถึงถ้ำ กว้างนะ กว้างเพดานนี่กว้าง ถ้ำนี้กว้าง บรรจุคนได้เป็น น่าจะไม่ต่ำกว่า 600-700 หรือเป็นพัน ถ้ำเนี่ย จะมาอยู่ตรงนี้ มี รูปรอยอะไรเขาทำ ขี้เถ้า ดังไฟ เนี่ย ถ้ามาอยู่ตรงนี้ เป็นถ้ำกว้างเลย นู่นเห็นไหม แต่เป็นเทิบขึ้น มันมีแสงแดดแล้วก็เอาหาอะไรมากั้น นิดหน่อยก็อยู่ได้แล้วไม่ต้องทำอะไรมากมาย เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติจริงๆอยู่ได้แบบสบายเป็นธรรมชาติจริงๆบรรจุคนได้เป็นพัน ได้เป็นพัน จะมาอยู่ถ้ำนี้ห่างไกลหมู่บ้านหน่อย ถ้าไปบิณฑบาต บ้าน บะนุกเขียน บะนุกเขียนหรือว่าบานุกเขียนเป็นภาษาอีสาน หรือบ้านธาตุก็ได้ ก็น่าจะประมาณ ไม่ถึง5 กิโลหรอก แต่ถ้าไปบิณฑบาต บ้าน เทวันหรือว่าหนองเม็กมันมีสองชื่อ ก็น่าจะไม่เกิน 4 กิโล ใกล้เข้ามานิดหน่อย โอ้มีทางเดินจงกรมอย่างสวยงามนะเนี่ย ทำทางเดินจงกรมหมดอย่างสวยงามเลย สำหรับบุคคลผู้ ปลีกวิเวกปฏิบัติ นี่ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เอา ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อน เพื่อประหยัด ความจุจะได้หลายๆไฟล์ ขอบคุณท่านทั้งหลายพ่อแก่แม่เฒ่าญาติโยมสาธุชน